Rich m a n s o p ชลออง3 0 0แสนซับแจกยับซับกระจายแจกหนักกว่า70,000บาทแจก Nothing Phone มือถือแฟชั่นสุดจี๊ดและหูฟัง Laser Hammerhead Pro หูฟังสำหรับเกมเมอร์และ g i v เวอร์เชอมูลค่า199บาทมากกว่า100รางวัลพร้อมกิจกรรมชิงโชค2ชั้นอยากรู้ปะล่ะอยากรู้ก็ชักมาเลยที่ Rich Man Shop ทั้งในเฟสและไลน์ เอชอบแบบนี้ผมชอบแบบนี้ผมชอบแบบนี้มากมากเลยนี่มันโดดมันรู้เรื่องเลยไปเพื่อนไปวู้โอเคผมจะเข้าไปในเมืองแล้วนะผมบอกเลยว่าถ้าผมเข้าไปในเมืองแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการตายตายกันเยอะมากแน่ๆแบบนี้ที่ผมคิดถึงอันนี้คนฟาร์มไหมอันนี้มีคนฟาร์มด้วยจะไม่มีอโดน

นี่นขนยขันเนี่ยขันเนี่ยขันกี่ตัววะเนี่ยแินตัวร่วง Reloading. one need timer? okay. Kanala. R301 here. Do you see the map? We're spread out quite far. you the enemy. Recharging shields. Throwing Arkstar. Friends are coming to kill us. There's another squad. Opening fire on the enemy. Yep, you. Does it matter? ขอแยกกระทืบนะครับโอเคิด okay. ถึงหมดนี้ต้องเอามาหน่อยจงจัดเลยที่จัดเลยทีงแบบจะจัดโอเคเดี๋จะมีคนมากระทืบผมละน,น,น,นั่นนั่นบนนู้นบนนู้นเห็นปะโหเป็นจริงโจ้เลยเว้ยถึงแค่ยี่สิบนาทีเหรอวะแย่วะตะกินรถตะสินส นั่งอยู่กับที่ยิงนี้ก็ตายเลยครับโดนโดนัดนคนดิ้หน่อยินหน่อยินหน่อยโอเคโอ้นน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 ินตนินินน ครับสวัสดีคร <Station> ับตรงนี้ตัวนึงอะเดี๋ยวก็เข้ามามันมีคนคอยช่วยจากทางซ้ายตรงนี้มีคนช่วยช่วยตรงนี้ช่วยกันเนาะช่วยกันเนาะมีคนช่วยกันเนาะหมดยังโอมไหมเพื่อนสวี

ฉันเป็นคนที่ฆ่าเยอะที่สุดยังไงล่ะเดี๋ยวละบนหัวบนหัวบนหัวเราตัวยังไม่โยกหลบเลยเราเพื่อนอุ้ย พขากี่มันมามัไม,ม่ไม,ม่ฆ่าหรอกเจ้อวส,สวยเครื่องชั่วมันไม่มีแม็กที่มันดีกว่านี้แล้วหรอเออซะหน่อยเหอะเดี๋ยวจะทนดีเด้เพื่อนมาช่วย ตอนแรกว่าจะได้บูคนเดียวเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนไม่มาช่วยก็น่าจะแตกโชคดีถือว่าโชคดีไปฮะโอ้ oh, <no. S 1> ชิบมาละหนอตัวท้ายตัวท้ายตายซักเรียบร้อย Yeah. Most people can't even yeah. decide what color to wear or which burger to eat. What the f does it matter, man? Autonomy is an illusion. <laughs>